ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ อายุ 60 แล้ว จริงเหรอ แซม ยุรนันท์ กับความหล่อในวัย 60 ที่เหมือนสตัฟฟ์เอาไว้ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งดารานักแสดงที่มากความสามารถที่อยู่ในวงการมาอย่างยาวนาน ซึ่งหากพูดถึงดารารุ่นใหญ่ที่ยังคงหล่อเหลาและดูดีไม่เปลี่ยน เชื่อว่าหลายคนต้องนึกถึงแซม ยุรนันท์ ภมรมนตรีอย่างแน่นอน ยิ่งช่วงนี้เขากลับมาโลดแล่นบนจอทีวีอีกครั้ง ทำให้เห็นถึงความหล่อ smart ที่เหมือนถูกสตัฟฟ์เอาไว้ เขามีเคล็ดลับอย่างไร จะพาไปดูวิธีการดูแลตัวเอง พร้อมส่องความหล่อของแซม ยุรนันท์กันครับ ปัจจุบันแซม ยุรนันท์อายุ 60 ปีแล้ว แต่ก็ยังคงดูหนุ่มและหล่อราวกับอายุ 30-40 ปีเท่านั้น ซึ่งเคล็ดลับของเขาคือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ โดยเขากล่าวว่าไม่ว่าจะออกกำลังกายใด ๆ ก็ตาม ขอให้ทำอย่างต่อเนื่อง 7-10 ครั้ง แล้วจะติดเป็นนิสัย รู้สึกอยากออกกำลังกายทุกวัน อีกทั้งเรื่องของอาหารการกิน แซม ยุรนันท์เผยว่า เขาไม่ได้ควบคุมหรือหลีกเลี่ยงการกินอาหาร แต่จะกินให้รู้ถึงรสชาติ นั่นคือเคี้ยวนานๆ เคี้ยวช้าๆ ให้ได้รับรสมากที่สุด ซึ่งส่งผลดีต่อระบบย่อย นอกจากนี้เขายังฝึกการหายใจให้เต็ม รวมถึงพยายามไม่เครียด ทำให้ใบหน้าดูสดชื่นแจ่มใสอยู่เสมอ ทราบเคล็ดลับดีๆกันแล้ว เราไปส่องความหล่อในวัย 60 ปีของแซม ยุรนันท์กันเลยครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ